ใค่ะแล้วก็ดีใจที่ช่วยพี่ๆได้แบบว่าชนะได้ค่ะในเกมเกมฝรั่งเศสคุมสมาธิยังไงครับในเกมที่ใหญ่ๆเนีครับเลยครับก็ทำให้ทำองให้นิ่งพอที่จะเล่นกับเขายุโรปได้ค่ะพูดถึงการได้เล่นร่วมกับพี่ต้องร้อนและถอ,อนนท์เป็นยังไงบ้างครคับก็ดีใจค่ะที่ที่นครดนแลวเพื่อนนท์ติดไปด้วยกันแล้วก็ช่วยทีมชาติได้เยอะค่ะ ทล้องเอ้ย่เอ,ยเอ,ยเอ้ยครับตรงสนามพักแรกก็เก็บชนะได้เลยครับรู้สึกไงบ้างครับก็รู้สึกดีใจค่ะที่สามารถช่วยทีมคว้าชัยชนะในแมตช์นี้ได้ทำย,ยังไงครับเมื่อเจอเกมใหญ่ใหญ่แบบนี้มานที่ยังไงรับเลยครับก็แบบว่าพยายามแบบว่าอยู่แบบว่ามีสมาธิให้มากแล้วก็เป็นตัวของตัวเองแบบว่าไม่ได้ตื่นเต้นแบบว่าพยายามควบคุมสติอารมณ์ตัวเองในเกมให้ได้มากที่สุด เมื่อวานเพิ่งรู้ว่าเรามีอาการบาดเจ็บในแบบระหว่าบาดเจ็บมันเกิดที่ยังไงวะครับการบาดเจ็บระหว่างฝึกซ้อมค่ะก่อนที่จะแข่งก็เลยไม่ได้แข่งในสามแบบแรกค่ะแต่ว่าฝึกซ้อมไปรอเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างกับเอนที่ล้นเกินก็หนูก็พยายามเป็นตัวเองให้มากที่สุดค่ะเพราะว่าพอเป็นตัวเองแล้วทีมมันดีขึ้นก็เลย ได้เป็นตัวองแบบเต็มทีครับในาเราพการสนามนนากเลยจากการที่เราไปเล่นที่เกาหีเรามีอที่ของเรา่เร่อาก็พอเจอทีมที่เขาเล่นเก่งกว่าเราก็ความกดดันมันก็มีค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าพอพไม่มีเพื่อนๆซัพพอร์ตนะคะมันก็เลย ก็เลยทาให้เราก้าวผ่านไปได้ง่ายๆค่นะเพราะว่าเราเราก็ซ้อมมาแล้วเราก็ทําตามที่เรา,า,เราซ้อมอมันก็เลยมันมันก็เลยตอบโจทย์ค่ะยูป้าครับเดี๋ยวแมตช์ต่อไปต้องเจอกับญี่ปุ่นเดี๋ยวเพื่อนๆะไรที่เล่นอยู่ในลีกค่อนข้างเยอะเนี่ยเป็นยังไ,ไงบ้างครับค่ะก็หนูคิดว่าเขาอ่ะคือฝีมือแล้วก็ระบบทีมเขาค่อนข้างที่จะดีมากๆแล้วเราก็ต้องกลับไปทําการบ้านของเราให้เยอะๆต้องรู้เขาให้มากที่สุดเพราะว่าเขาก็รู้เราเหมือนกันเราก็จะพยายาม เก็บรายละเอียดของเราให้ได้มากที่สุดเพราะว่าถ้าเราไม่ดีจริงเราอาจจะสู้เขาไม่ได้คำถาพอีกอรนหนึ่งแบบก็การได้เล่นร่วมกับเพื่อนๆที่คอนโทเป็นยังไงบ้างครับพี่ว้าก็ <c oughs> ดีใจหนูเห็นน้องมาเล่นด้วยกันตั้งแต่เด็กๆอ,ะอ่ะรู้สึกดีใจมากๆค่ะที่เห็นน้องมันโตขึ้นแล้วมันน้องๆมันก็ช่วยช่วยทีมได้เยอะมากๆด้วยแล้วก็มันสร้างสีสันให้ทีมมันทําให้แบบคลายกังวล หลายๆคนได้ด้วยค่ะก็รู้สึกว่าเก่งอ่ะแล้วเ <laughs> <laughs> ขินเขินน้องอ่ะก็ดีใจดีใจค่ะดีใ,ใจมากๆแล้วเวลาก่อนเห็แข่งอะไรเยอะมากมีมีการได้แนะนำม,มน้องเองบ้างไหมหนูก็บอกเอ๋ยว่าเฮ้ยอย่าปล่อยให้มันตกนะเอาให้หมด <laughs> เอาไม่ได้เอาไม่ทันก็วิ่งไปก่อน <laughs> ก็บอกก <laughs> ็นี่แหละค่ะก็แบบว่าให้น้อง,องๆอ่ะคือมีความแอคทีฟอยู่แล้วก็ คือไม่ต้องบอกน้องอะไรเยอะเลยน้องน้องรู้หน้าที่ตัวเองมากๆงนูป้าก็เป็นตัวแทนเพื่อนๆพูดถึงสามสองอะไรกันไม่พูดเลยก็ถึงสนามสองนะคะถ้าแบบว่าหนูหรือน้องคนไหนที่มีโอกาสได้ลงไปเล่นก็บอกว่าให้แทนแฟนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็เราก็จะทําผลงานออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็ไม่กดดันตัวเองค่ะก็จะ ชนะให้ได้ขอบคุณค่ะ